เอ่อก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อลูกหลาน นะบ่บ่
ครับ
อ่า
แน่นขนาดนะครับผม
เอ่อบ่อ่อนไม้อ่อนมือบางท่านบางคน เดี๋ยวรอบอสโจกันมาหน่อยรอบอสโจกับอ่าแม่บุ้งยิงก่อน เออมา
บอสโจ ครับหนุ่มโจ ครับบอสโจนะครับ ทีมงาน
ผู้ขายเนี่ยซื้อบ้าน
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่
นะครับ
แม่อย่างแม่เราบอก
เสียไงตัวนี้
ครับผม
เสียไงเสียไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ผู้ที่ผู้อยู่บนหันแม่ผู้เป่าอยู่ศาลอยู่นี่บ่
เขียวบ่
เอาพวงมาลัยให้เจ้าของพวงแม่บอสโจเด้อมา
ตอนนก
พวงมาลัยเก่าพวงมาให้แน่ เออ
ครับ
รับแทนมาบ่
ขยับขยับไม่ได้
ไม่มี รองเท้านางไม่ได้เอามาอยู่ในรถ
เรื่องอะไรดู ตื่นตอนไหน
เห็นพี่องค์หญิงยัง
ครับผม
ขอพวงมาลัย
เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะครับดูบรรยากาศนะครับ ครับดูบรรยากาศเลยนะครับ
เอาพร้อมกันเดี๋ยวได้เอาอีก
บรรยากาศนะครับ
อ่า
ครับดูบรรยากาศโดยรอบนะครับผมขยับไม่ได้นะครับ
อ่ะมาเลย
แน่นอนจริงๆนะครับ
กระเป๋ากระเป๋าน้องอยู่กับแม่ใช่ไหม
อันนั้นกับมาไล่อันนี้กับมาไล่เอา เอาว่างไว้
เข้าไปเลยครับ
ของผู้ใดแน่นี่ เอามาไล่นี่ของผู้ใดแน่สิเดี๋ยวตังให้
แล้วอยู่นี่เหรอแม่
เอาฟังฟัง มาไล่ที่เอามาให้นี่ของไผ เอามาให้ซื้อๆหรือจะเอาแบบไหน ให้ซื้อๆว่าเอาเด้มันให้ซื้อๆเพราะว่ามันเป็นของของเขาจะมาแก้บนเขาต้องเอาให้เขาให้เขามาแก้บนเขาจะเขาจะได้ เออ เอาเอาตังเอาตังให้ ให้ให้ไปเลยให้ขาดไปเลย เอาลูก
เลขคนไม่เลขหมด
เอาเอาตังมาตังตังให้ทั้งคนเอา
เดี๋ยวเราไปเอาน้ำอยู่
เออ เอาตังเอาตังให้ให้เจ้าของอะไรเพราะว่าถ้าเราไม่ให้มันจะเป็นของคนอื่นแก้บนไม่ได้ เอออันนี้อันนี้ท่านนี่ เออ
ชุดชุดครับ
เอามา เอาตังมาก่อน
คุณแม่ไปข้างหน้ามาคุณแม่มา ท็อปถือชุดพ่อมาท็อป
ถือมาถือมา
คุณแม่ถือ
เออ
คุณแม่สียังคุณแม่สีแดงสีเขียว คุณแม่สีชมพูคุณแม่หน่อย สีเขียว สีเขียว คุณแม่มาแล้ว
ไอ้พวกมาได้จากบาทครับพวกมาได้จากบาท
ร้อยแปดสิบค่ะ
ค่าน้ำอีกเท่าไหร่
คือบอกพญานาคามา
เป็นเท่าไหร่รวมเท่าไหร่
เดี๋ยวจะเอามาที่หลัง คนหลายก็รอมสิหมุนเขามาจั่งใด
อ่ะชุดเท่าไหร่ครับจ่ายครับชุดเลย อ่าสามเก้าเก้า
เออเราต้องจ่ายขาดไปเลยอย่าให้ค้างคาเพราะว่ามันเป็นของเรา
สี่สี่สิบหกสี่ชุดเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์กัน
เดี๋ยวค่อยเคลียร์
อ่า โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวจ่ายค่าน้ำไปรวมเป็น
ทำอะไรไปก่อนมาอะไร
มาอะไรเดี๋ยวจ่ายมาอะไร มาอะไร
มาอะไรใครคะ มาอะไรร้อยแปดสิบค่ะ
อันนี้เท่าไหร่
ร้อยแปดสิบค่ะ
ร้อยแปดสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ทีหลังแม่
นี่อันนี้ต่างหากอันนี้ต่างหาก
อันนี้เท่าไหร่
อันนี้ก็ร้อยแปดสิบอ่ะ
อ่าสามร้อยหกสิบ
ของเจ้าจักบาท
อ่าสามร้อยหกสิบ จ้ะอ่าโอเคแล้ว น้ำแดงกับน้ำกับมาลัยอันนี้
เอา
แดงน้ำอะไร
เปิดออก
เคลียร์เรียบร้อย
เปิดออก
พวงมาลัยกับน้ำแดงกับกับน้ำแดง
เออ
แล้วก็ชุด นี่นี่ ชุดหนึ่งขนมวัน
ขอหลอดหน่อยเด้อ เจ๊ขอหลอดหน่อยเจ๊
เปิดพุ่นบอกไปตั้งพุ่นจะเปิดยุบพุ่นบอก
ตั้งแล้วก็ต้องเปิด เปิดเลยค่ะ เปิดเปิดเปิดนี่เลยก็ได้ค่ะแล้วเขาจะเขาจะไปจะง่ายรอหลอดใส่เลยก็ได้
ตั้งไปเปิดคนเขาตั้งไปนี้แล้ว
จ้ะตั้งนี่
ของหมดหรือยังเอามาหมดหรือยังของแก้บนเอามาหมดหรือยัง
หมดแล้วครับอาจารย์หมดแล้ว
หมดแล้วเนาะ
มีไหมครับพวงมาลัยแล้วชุด
บัดนี้
ล้ำนี่ล้ำในดอกคือล้ำครับคีย์บอร์ด
ท่านนี่จงทางไว้ ท่านนี่จงทางไว้
เอาแต่โทรศัพท์มาขาตั้งกล้องออกไป
ตรงข้างหน้าออก
เบิกข้างหน้าออก
ไม่ดูข้างหลัง
เอาทิชชู่ใช่ไหม มี มีมีมีไฟ
ใช่มีแต่เตียงอยู่นี่ค่ะ
ฮะ มือแรงครับพอกันอยู่มือแรงพอกันอยู่ บ้านดอนใบงามครับตำบลหนองหมี ราศีสไลด์ครับ
วันนี้เยอะมากนะครับ เป็นประวัติศาสตร์
เขียวเหนียวซับ แดงถูกแดงแดงไปก่อน
น้องยิงมานี่ลูก นี่ไงนี่ไง
ระวังไฟระวังไฟระวังไฟแห้งแห้งแห้ง
เอาก็ทำแบบ
แห้งครับ
ฮะ
เอามามามาโลด
ย้ายออกย้ายออก
แห้งแห้งครับแห้ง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  นี่นะครับ นี่ครับ
เอามาหนีเลยเอามาหนีเลย
เอามานี่เลยครับเอามานี่
มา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 เออ
โอเคโอเค
เจ้าแม่
โอ้ยพี่น้องไปที่ไหน เอาแล้วพี่น้องเลย
บ่โดนดอกบ่โดนดอกบ่เดา
อ่าอ่าครับ
ผู้อยู่ข้างนอกระวังรถด้วยครับเด้อผู้อยู่ข้างนอก ยืนระวังรถด้วยครับ
อ่าพนมมือพนมมือ เออปู่พระไหว
สาธุสาธุสาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญทวยเทพทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาอยู่ที่นี่ข้าพเจ้าจะขออัญเชิญทุกๆพระองค์สักเคกาเมจรูเปจันตริเควิมาเนติเประเถจคาเมตรุวนคาเนเควัตุมิเคเตภุมมาจยันตุเทวาชรธารวิสมียคาคันธพนาคาติทันตาสันติเจยังมุนิวรวัจนังสาธโภเมสุนันตุธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรยมทันตาธรรมสวนกโรอยมทันตาข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาอาณาเขต บริเวณแห่งนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญทุกท่านจงมาเป็นสักขีพยานในการแก้บนครั้งนี้กับศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานที่ลูกหลานได้มาบนมากล่าวไว้ขอเทพไทยเทวาเทวดาทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาเป็นพยานในการถวายครั้งนี้มาแก้ครั้งนี้ตามที่ลูกหลานได้เว้าได้กล่าวไว้ขออัญเชิญทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาให้ลูกให้หลานให้พรให้ลูกให้หลานทุกสิ่งทุกอย่างลูกหลานได้มาเมื่อนี้ข้าพเจ้าได้มาเมื่อนี้ขออัญเชิญเบื้องบนทั้งสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระการ ทุกๆพระองค์ที่ปกปักรักษาขออัญเชิญนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปข้าพเจ้าจะทำการพิธีใดขอให้เป็นกรรมสิทธิ์ของข้าพเจ้าเทิน เอาไปปักข้างหลังได้ไหม ปักข้างหลังได้ไหม
มาข้างหลัง
ปักข้างหลังเอาไปปักข้างหลังได้ไหมส่งต่อกันไปปักข้างหลังเลยไม่ต้องปักที่นี่
ฝากส่งต่อไปปักข้างหลังครับ
ไปหาไหนๆผู้ใดมีไม่ขีด มีไม่ขีดพอจะค้น
ได้แล้วครับ เอาเอามาพีก็ได้ครับไฟ
เอาบ่ค่ะ เอาบ่ ได้หรอบ่
เอาไปก่อนก็ได้ครับ
ไปอีกแล้ว
อืม สาธุสาธุ ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเทวดาทุกพระองค์ อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพรหมเทวาอินทเทวาอุเทวาอคันตุกะเทวตามุขเทวาปริชัยมังคลาอาจาริยะอาจาริยังมุนีสิทธิมาตาปิตโรอโรคเยนะสุเขนะจักมามิหังสาธุสาธุสาธุด้วยอนุภาพของพระพุทธเจ้าด้วยอนุภาพของพระธรรมด้วยอนุภาพของพระสงฆ์ด้วยอนุภาพของพระรัตนตรัยทั้งสามประการนี้ขอจงดลบันดาล ให้การถวายครั้งนี้ให้การแก้บนครั้งนี้จงเป็นกรรมสิทธิ์ของลูกของหลานข้าพเจ้า วันนี้ลูกหลานกายสังขารของข้าพเจ้าได้มาตามคำที่บอกกล่าวเอาไว้แล้วขออัญเชิญจิตทิพย์กายทิพย์ของพระแม่ฮันนี่ศรีอีสานซึ่งเป็นต้นแบบให้ลูกให้หลานได้เดินตามรอยในสิ่งที่ดีข้าพเจ้าขออัญเชิญพระแม่ฮันนี่จงเสด็จลงมารับเอาของเซ่นไหว้ของแก้บนจากลูกจากหลานของข้าพเจ้าวันนี้มีศิลปินจากทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงซึ่งมีบอสโจยมนินทร์แล้วก็ลูกสาว ชื่อบอกชื่อลูก น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงวันนี้ได้มาตามคำบอกตามคำกล่าวตามคำที่ลั่นวาจาไว้ขออัญเชิญแม่ฮันนี่ศรีอีสาน แม่ฮันนี่ศรีอีสาน แม่ฮันนี่ศรีอีสานจิตทิพย์กายทิพย์ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานจิตทิพย์กายทิพย์แม่ฮันนี่ศรีอีสานจิตทิพย์กายทิพย์ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานจงมารับเอาสิ่งของเซ่นไหว้สิ่งของแก่บนของลูกของหลานขอคุณงามความดีขอบารมีแม่แม่ฮันนี่ศรีอีสานจงนำปกนำกลุ่มนำเหลี่ยมลูกหลานศิลปินทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงศิลปินบอสโจยมนินทร์ศิลปินน้องอุ๋งอิงก็ดีและศิลปินทุกคนในทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็บ่ว่าจะเป็นทางศิลปินรถแห่ของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมือนี้ได้มาเล่นมาถวาย จะให้ศิลปินรถแห่เขาร้องเขาล่ำถวายแม่ฮันนี่ศรีอีสานจงเปิดทิศเปิดทางเปิดให้ลูกให้หลานทุกสิ่งทุกอย่างน้องนุ่งลูกหลานได้ทำการแสดงเป็นศาสตร์และศิลป์ทางด้านศิลปินสืบสานต่อแม่ฮันนี่ศรีอีสานนั้นขอเอาคุณงามความดีขอเอาคุณงามความดีของแม่ฮันนี่ศรีอีสานสิ่งใดที่มันดีแม่ฮันนี่ศรีอีสานจงประสิทธิ์ประทานพรให้ลูกให้หลานขอให้ลูกให้หลานมีการมีงานโชคลาภจงบังเกิดให้ได้เห็นท่านตาได้เห็นท่านใจสิ่งที่ลูกบ่ต้องการนั่นคือการเดินทางด้วยอุบัติเหตุลูกบ่ต้องการขอฮันนี่ศรีอีสานจงเก็บไว้เหยียบย่ำใส่ขี้ดินไว้ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างศิลปินทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงของข้าพเจ้าเมื่อนี้ให้มีตั้งแต่ทางเดินโปรยด้วยกลีบกุหลาบอันสวยงามทุกสิ่งทุกอย่างไพ่พ่านจะได้มาบำเบียดขอให้สิ่งดีนั้นจงบังเกิดเกิดเมื่อนี้เห็นท่านตาท่านใจ น้องอุ๋งอิงจะเฮ็ดอันใดทำอันใดบอสโจจะเฮ็ดอันใดทำอันใดทีมงานสาวน้อยจะเฮ็ดแบบใดทำอันใดรถแห่จะเฮ็ดแบบใดทำอันใดขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานจงจำไว้ว่านี่คือการที่มาถวายเสียงที่มาถวายของแก้บนขอให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานจงนำพาลูกหลานก้าวไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปพี่น้องทุกคนที่มาในมือนี้ขอให้ทุกคนมั่งมีสีสุขขอให้ทุกคนร่ำรวย ขอให้ทุกคนกินบ่บกจกบ่ลงในการบัดนี้ก็ข้าถือ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระแม่ธรณีพระแม่ธรณีเจ้าข้าเอ๋ยจงเสด็จลงมาเปิดโชคเปิดลาภเปิดหูเปิดตาเปิดดวงชะตาให้กับลูกกับหลานเปิดเสียงให้กับลูกกับหลาน พระแม่ธรณีนะเมตินะเมตินะเมติพระแม่ธรณีจงเปิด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 นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปทุกคนที่มาศิลปินทุกคนทุกคนที่มาขอให้บังเกิดสิ่งดีให้มั่งมีทุกคนเปิดโชคลาภให้ทุกคนนับตั้งแต่ตอนนี้บัดนี้เป็นต้นไปก็ข้าเธอ เสียงของน้องฮันนี่เสียงของน้องอุ๋งอิงทุกสิ่งทุกอย่างขอให้พระแม่ ฮันนี่ศรีอีสานจงเก็บเสียงจงเก็บชื่อทุกสิ่งทุกอย่างให้ดึงขึ้นสูงให้เป็นตัวแทนของฮันนี่ศรีอีสานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้มีคนรักคนชอบคนหลงคนไหลดังคำที่ว่ามะออุสิวรังพรหมาจิตตังจิตมนุษย์ทั้งหลายหญิงชายทั่วแผ่นดินขอให้ร่ำรวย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 ทุกคนทุกคนก็ข้าเถิด ไปย่อถวายเอาขึ้นไปถวายเลยบัดที่นี้ เอาขึ้น
ขอทางนะครับ
ถึงเบิดแน่นอนอย่าง
แม่ไป ไป
อ่าอันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่ เดี๋ยวพระเอกอะไรของผมเนาะ เดี๋ยวอันนี้ไปก่อน
การให้การให้การมาถวายเสียง
ใช่การใช่มาถวายเสียงครับ
โอ้
ครับในช่วงนี้ผมวรชัยสอนศิลป์นะครับ ลำเพลินเตยเสด็จนะครับบริการ ขออนุญาตบาทถ้ำครับขอระลึกถึงคุณพระศรีรัตนตรัยครับคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์ นะครับสักหนึ่งก่อนหลอกก่อนล่ำนะครับหลังจากนั้นจะสิส่งมอบให้กับน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับล่ำถวายเสียงครับ